ครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและชมรมคนชอบเล่นเลื่อยเครื่องหรือว่าเลื่อยยนต์ขนาดเล็กครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการถอดเปลี่ยนคอยล์ไฟครับ ในกรณีที่คอยล์ไฟเสียหรือว่ามีปัญหาครับ ที่ว่าเราต้องถอดมาเช็คเบิ่งนะครับ เอาเลยครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้อง ผมสิจัดการลุยถอดให้เบิ่งนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ว่ามันพังแล้วนะครับ ผมสิเอามาทำคลิปนะครับ ทำคลิปถอดให้เบิ่งครับ ขั้นตอนแรกก็คือการถอดตัวนี้ออก <laughs> แต่ว่าหัวจุกตัวนี้มันหายไปแล้วล่ะครับนี่ ธรรมดาจะมีตัวหมุน หมุนอันจุกตัวนี้นะครับ ก็ถอดออกมาเลยครับ สมมุติว่าหมุนเนาะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ถอดออกมา เอากองก็บ่มีอีก <laughs> โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น คอยล์ไฟมันสิอยู่ซื่อนี่ครับพี่น้อง คอยล์ไฟจะอยู่ตัวนี้นะครับนี่ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องถอดฝาครอบตัวนี้ออกก่อนครับ ปีนขึ้นมาเลยครับ ปีนขึ้นมาเลย เครื่องแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อนี่สิใส่น็อตที่บ่คือกันนะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนี้มันสิใส่เป็นน็อตหัวแฉกครับ นี่ครับ นี่เป็นน็อตหัวแฉกที่ มันจะมีทั้งหมดห้าตัว โอ้ สี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตัวที่ห้าที่เป็นตัวข้างบนครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ถอดออกมาเลยครับ ถอดมาเลย อันนี้ผมขันโยโย่ไว้นะครับ ผมขันบ่แน่น เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ว่ามันพังแล้ว ผมเอาไว้เฮ็ดอะไหล่นะครับ ถอดออกมาให้หมดเลยครับ ตัวนี้ <laughs> น็อตตัวที่ก็มีเนาะ ใส่ปนกันมั่วเลยครับ นี่ผมใส่ไว้นะ ถอดออกมาเลย ชึบ ครับ เรียบร้อย ถอดออกมาแล้ว นี่ครับ มันสิมีตัวนี้อีกชั้นหนึ่งครับ ถอดตัวนี้ออกมาอีกครับ นี่ ตัวนี้มันที่วางไว้ซื่อๆครับ มันบ่ นี่ ถอดมาสินะครับ หน้าตาโคตรสกปรกเลย <laughs> สกปรกมาก เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง ตามหลักต้องถอดตัวนี้นำครับ นี่ ถอดฝาครอบตัวนี้อีก เพราะฉะนั้นมันถึงจะถอดตัวนี้ออกได้ครับ เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มา ถอดอีก เจ้าล่ะ เห็นแวบๆ โดยที่เราจะใช้เป็นกุญแจตัว T ครับ มันจะมีน็อตขันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวครับ น็อตขันทั้งหมดห้าตัว ถอดเลย ถอดฝาครอบด้านบนออกก่อน มาตัวสุดท้าย ท้ายสุด เรียบร้อย ตามหลักมันสิมีหัวเทียนนำเนาะ เราต้องถอดหัวเทียนนำครับ แต่ว่าอันนี้มันผมถอดออกไปแล้ว หัวเทียนเลย มันเลยบ่มีครับ บัดนี้เราก็ยกออกมาเลย แวบ นี่ครับ หน้าตาของมันที่เป็นจังซี่ ด้านใน นี่ครับ เป็นจังซี่ครับ นี่เบิ่งใกล้ๆเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าคอยล์ไฟนี่พี่น้องตัวดำๆคือลือนี่แหละบางง่ายเอ็ดเปียดอยู่เนี่ย คอยล์ไฟนี่มันที่ไปเชื่อมต่อกับสายจุกหัวเทียนเด้อพี่น้องนี่ครับมันที่เชื่อมต่อมาหากันครับ คัน ในกรณีที่คอยล์ไฟเสียหรือว่าพังนี่ครับ หัวเทียนก็สิบ่มีไฟครับหัวเทียนบ่มีไฟพอ หัวเทียนบ่มีไฟสตาร์ทให้ตายยังไงก็ไม่ติดครับเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดูคอยล์ไฟก่อน ถ้าคอยล์ไฟพังก็คือต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ วิธีถอดก็บ่ยากครับเพราะว่ามันสิมี เสียในว่ามันสิมีไอ้นี่เห็นบ่นี่ มันสิมีน็อตอยู่2ตัวนี่ครับนี่เป็นน็อตหกเหลี่ยมนี่ที่ผมเอาหัวมือซีเบิ่งนี่นะครับนี่1ตัวแล้วก็นี่1ตัวครับนี่2ตัวครับนี่ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาเบิ่งครับพี่น้อง มาดูกัน โดยใช้เป็นหกเหลี่ยม นี่ครับ โอ้นี่ถอดออกเลย โอ้โหโคตรแน่นโคตรแน่น แน่นจริงๆหมุนออกมา ไม่ยากครับ เขา เวลาเขาที่เอาไปซื้อเขาก็ถอดเอาตัวอย่างนี่ไปให้ร้านทางร้านเขาเบิ่งนะพี่น้องไปเปรียบเทียบครับ เพราะว่า บางที่ไอ้ตัวคอยล์ไฟนี่แต่ละยี่ห้อมันก็อาจจะแตกต่างกันไปครับอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันปานใด แต่ว่าส่วนมากก็จะคล้ายๆกันครับผม นี่เอามา1ตัวแล้ว ตัวที่2ครับ ตัวที่2นะครับนี่ตัวที่2อยู่ตรงนี้ครับนี่ คือหูตันจึกลึกเนาะบัดนี้ <laughs> หมุนเขาออกมาเลย หมุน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  ออกมาแล้ว นี่ครับออกมาแล้วครับ ต่อไปก็งัดออกมาเลย กึกลึกนี่ครับดึงมาเลยชึบนานครับผม นี่ครับหน้าตาของมันจะเป็นสีครับพี่น้อง นี่คือด้านในครับขี้ฝุ่นเต็มเลย <laughs> เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ว่ามันผมบ่ใส่แล้วแต่ว่าคอยล์ไฟตัวนี้ใส่ได้อยู่ครับตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ยังดีๆอยู่ดีนี่ครับนี่เดี๋ยวผมเอาไว้ทำเป็นอะไรนะ ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ คอยล์ไฟ ตัวหนึ่งกับราคาก็อยู่ประมาณ ผมก็ลืมๆแล้วพี่น้อง จักบาทบ่นี่จำบ่ได้แล้ว บ่ก็บ่ได้ซื้อมาโดนแล้วเนาะจำบ่ได้ครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้แหละ นี่ครับเฮาก็ถอด เอาแล้วเฮาก็เอาไปเปรียบเทียบที่ทางร้านเขาเบิ่งครับเขาก็สิได้ จัดมาให้เฮาถือครับ คอยล์ไฟนี่มันสิ คือว่ามันสิส่งไฟมันสิทำงานมันสิมีสาย2เส้นนะพี่น้อง นี่คือสายนี่มันสิไปเชื่อมต่อกับหัวเทียนครับหัวเทียน ส่วนสายนี่นี่ สายนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับตรงสวิตช์ปิดเปิดนะครับนี่ สวิตช์ปิดเปิดสวิตช์ปิดเปิดตรงไหนที นี่ผมจะเบิ่งอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ย่านนี่แหละพี่น้องนี่ครับนี่ มองดูว่าเปิดปิดเปิดเครื่องนะครับนี่สายนี่มันเชื่อมต่อตรงนี้ครับ โอเคครับบัดทีนี้ผมก็สิประกอบเข้าคืนเด้ผมถอดไปเบิ่งแล้วเนาะ ครับ ครับทีนี้เราก็จะทำการประกอบไว้เหมือนเดิม ใส่เข้าไปเลยครับ ถอดมาจากไหนก็ใส่แบบนั้นแหละพี่น้อง ผมแนะนำว่าคันผู้ใดย่านประกอบบ่ถือก็ให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตั้งกล้องไว้แบบผมนะครับ หาขากล้องมาใส่โทรศัพท์นี่แล้วก็ตั้งถ่ายไว้จังซี่ครับเวลาเราประกอบคันเราลืมเราสิได้มา replay เบิ่งได้นะว่า เราถอดจังใดถอดตัวใดก่อนสินะครับ กันพลาดเนาะ อันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ที่ผมใส่มาครับเวลาผมถอดเครื่องตัวที่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนี่ผมก็สิ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนครับ กันพลาดเวลาประกอบเดี๋ยวน็อตมันสิเหลือแม่นหยังดอก <laughs> น็อตเหลือเซลซาบ่ไหวเด้ เรียบร้อย ครับเรียบร้อยครับที่นี่ก็ผมก็สิใส่เป็น ฝาครอบด้านบน ครับฝาครอบด้านบน ใส่เข้าไปเลย เนี่ยครับใส่เข้าไป ดึงสายเทียนออกมา ประกอบกับบ่ยากนะพี่น้องเขาถอด ออกไปไรเขาก็ประกอบแบบนั้นแหละครับ ว่าแต่จะลืมนะจำมันได้ มันก็บ่ค่อยซับซ้อนปานใดหรอกครับมันก็จำบ่ยากปานใดดอกจำง่ายอยู่ โอเคผมได้ใส่น็อตทั้งหมดแล้วครับที่มีน็อตอยู่1ตัว2ตัว3 4 5มีใส่น็อตทั้งหมด5ตัวครับประกอบฝาครอบตัวนี้ แล้วเราก็ใส่ทั้งข้างอีกครับ ใส่ฝาครอบด้านข้าง โดยเราที่ใส่ตัวนี้ก่อนนี่ครับใส่ตัวนี้ลงไปก่อน วางไว้เลยบึ๊บจังซี่ครับพี่น้อง นี่ แล้วก็ตัวนี้วางเทิร์นลงไป ปั๊บนี่เห็นบ่ครับ สมมติว่าเขาล็อกเขาก็ดึงตัวนี้นำ ดึงหาครับมันสิหมุนเขาล็อกมัน โอเคมันนี้เขาก็น็อตใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย หมุนเข้าไป ตัวนี้เป็น ใส่ไขควงหัวแฉกครับ เครื่องตัวนี้ <laughs> แล้วแต่ใส่ว่าใส่เป็นหกเหลี่ยมก็ได้พี่น้องน็อตหกเหลี่ยมก็ได้ ครับแต่ละยี่ห้อเพื่อกันดอกว่า โอเคครับเรียบร้อยครับ ข้างบนก็เอาหัวเทียนใส่นี่ใส่ แต่ว่าตัวนี้มันหายไปหมดแล้วยังก็ได้ <laughs> เรียบร้อย ครับกะ บ่ยากดอกเนาะครับผมวิธีการถอดประกอบผมเฮ็ดเบิ่งกะ มันก็บ่ได้มีขั้นตอนอิหยังที่ว่าซับซ้อนครับก็แค่ ถอดน็อตบ่กี่ตัวเองครับใครๆก็สามารถทำได้ครับผม ก็ บ่ต้องไปหาสร้างนะเด้อครับพี่น้อง เปลืองเงินครับเปลืองเงินเก็บเงินไปใส่จ่ายอย่างเงินดีกว่าครับ เขาสามารถที่จะแก้ไขและซ่อมได้ครับผมคันเบิ่งคลิปผมนะครับผมก็ บ่ได้ยาก หยังมากมายครับผมก็ คำว่าเสียก็ถอดออกมาก็ไปซื้อตัวใหม่มา ประกอบใส่ก็แค่นั้นเองครับจบครับผม เดี๋ยวคัน พี่น้องมีปัญหาอันใดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องก็ แนะนำมาครับอันใดผมพอที่เฮ็ดคลิปสอนได้ผมก็สิเฮ็ดครับแต่ว่าผมจะทำแค่ที่ผมรู้ เท่านั้นครับ คันผมไม่รู้ก็เฮ็ดไว้ <laughs> ก็ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกและทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามรับชมมาด้วยดีเสมอมาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม